หลายคนคงไม่เคยสัมผัสความรู้สึกของการอยู่ในเรือนจำ แน่นอนว่าย่อมไม่มีใครอยากสัมผัสด้วย ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงมีคนที่ปฏิบัติตามกฎหมายทั้งชีวิต ขณะเดียวกันก็ยังมีคนที่เข้าออกเรือนจำไม่ยอมหยุด หลังพ้นโทษออกมา พวกเขามีความเป็นอยู่แบบไหน เรามารับฟังเรื่องราวของคนที่เข้าและออกเรือนจำทั้งห้าคนนี้ เพื่อจะพบคำตอบที่กำลังมองหาอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะพาทุกคนไปยังเรือนจำกวินเน็ตเคาน์ตี้ เพื่อรับฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในสถานที่แห่งนี้ เรือนจำกวินเน็ตเคาน์ตี้ตั้งอยู่ในรัฐจอร์เจีย เป็นหนึ่งในเรือนจำที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกา มีพื้นที่ เก้าหมื่นสามพัน ตารางเมตร หรือประมาณ ห้าสิบแปด ไร่ ใช้เพื่อควบคุมตัวผู้ต้องหาก่อนการพิจารณาคดีทุกปีจะมีผู้ต้องขังเข้าออก เฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่น กว่าคน ซึ่งมีทั้งกลุ่มลักเล็กขโมยน้อย ไปจนถึงโทษสถานหนักอย่างการทำร้ายคน คนต้นเรื่องรายแรกของเรา เป็นผู้ต้องขังหญิงที่มีชื่อว่า คาร์ลอตตา เธออายุ สามสิบสาม ปี เพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน เพราะทะเลาะกับแฟนหนุ่ม โดยเธอเป็นคนโทรแจ้งความ ว่าถูกแฟนหนุ่มใช้ความรุนแรงแต่ทำไมตัวเองกลับเป็นคนถูกจับมาแทน นั่นเพราะเมื่อตำรวจเดินทางไปถึง คาร์ลอตตากำลังกระหน่ำใส่แฟนหนุ่มอย่างคลุ้มคลั่ง จนอีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บไม่น้อย ดังนั้นตำรวจจึงตัดสินใจเข้าไปจับกุมเธอ พร้อมทั้งฟ้องร้องในข้อหาทำร้ายร่างกายและฉ้อโกง เนื่องจากตอนนั้นเธอเมามาก แต่แฟนหนุ่มยังมีสติสมบูรณ์ ดังนั้นเธอจึงลืมไปว่าตัวเองเป็นคนแจ้งความเมื่อแฟนหนุ่มได้ยินว่าตำรวจมาจึงจงใจไม่ตอบโต้ เธอถูกใส่ร้ายหรือเปล่า เรื่องนี้เราเองก็ไม่รู้ แต่การที่เธอเมามากเป็นเรื่องจริง
But to my boyfriend, it's so over. Anyway, I'm single, so who's available?
หลังจากขั้นตอนพื้นฐานเสร็จสิ้นลง คาร์ลอตตาก็ถูกส่งมาที่ห้องควบคุมตัว แม้จะเข้าไปแล้ว แต่เธอก็ยังไม่ยอมหยุด เที่ยวขอยืมหวีจากคนนั้นคนนี้ แล้วก็บ่นเรื่องรูปที่เจ้าหน้าที่ถ่ายให้ไม่สวย ก่อนจะต่อด้วยเรื่องที่ตัวเองผมร่วงไม่หยุด สุดท้ายก็เต้นระบำฉลองไปชุดหนึ่ง เพื่อนผู้ต้องขังเห็นแล้วก็ได้แต่เวียนหัว จนกระทั่งเมื่อเธอเห็นว่าเงินประกันตัวอยู่ที่ เก้าหมื่นแปด ร้อยสี่สิบสี่ บาท ถึงได้เริ่มร้อนอกร้อนใจขึ้นมา แม้จะดูเหมือนจำนวนไม่เยอะ แต่เพราะชาวอเมริกันทั่วไป น้อยคนนักจะมีเงินเก็บ และเงินประกันก็ต้องใช้เงินสด หรือไม่ก็ต้องหาบริษัทตัวแทนมาประกันออกไป ซึ่งหากหาเงินจำนวนดังกล่าวมาไม่ได้ เธอก็ต้องติดคุกเพื่อรอวันพิจารณาคดี ในตอนนี้เธอก็หวนคิดถึงแฟนหนุ่มที่ตัวเองเคยทุบตี ดูเหมือนการจะออกไปได้ ยังคงต้องพึ่งพาเขา ดังนั้น คาร์ลอตต้าจึงได้โทรหาอีกฝ่าย
Listen here, fucking asshole. You need to get me the fuck out of jail. This is ridiculous.
แต่ดิฉันว่าด้วยท่าทีอันร้ายกาจของเธอ การจะออกไปจึงดูเหมือนเป็นเรื่องยากเย็น ความจริงเธอรู้จักกับแฟนหนุ่มตั้งแต่สมัย high school พวกเขาอยู่แบบกระทบกระทั่งกันมาสิบกว่าปีแล้ว ทั้งสองมีงานอดิเรกเหมือนกันนั่นคือการดื่ม คาร์ลอตต้าดื่มเบียร์วันละอย่างน้อยสิบกระป๋อง สัปดาห์ละห้าวัน โดยจัดวันหยุดให้ตัวเองสองวัน ซึ่งเธอก็รู้สึกว่าตัวเองดีกว่าแฟนหนุ่มมาก เพราะเขาคือขี้เมาตัวจริง อะไรที่ลืมตาตื่นก็จะต้องดื่ม สัปดาห์ละเจ็ดวัน ดังนั้นทั้งสองจึงทะเลาะกันแทบจะทุกวัน เนื่องจากเธอเคยโทรแจ้งความหลายครั้ง ที่ผ่านมาคนที่โดนจับคือแฟนหนุ่ม เพียงแต่ครั้งนี้เธอลืมตัว เมื่อโทรเสร็จก็จัดชุดใหญ่ใส่อีกฝ่าย ทั้งทั้งที่ความจริง ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างก็ลงมือแบบไม่มีใครยอมใคร หลังจากคาร์ลอตต้าได้สติเต็มที่แล้ว ก็พบว่าแฟนหนุ่มไม่ได้มาประกันตัวเธอออกไป ถึงตอนนี้จึงเริ่มร้อนใจขึ้นมาจริงๆ จนรีบโทรไปหาเขา พร้อมกับน้ำเสียงที่อ่อนโยน และฟังรื่นหูกว่าเดิม ความจริงแล้ว ความเป็นอยู่ของทั้งคู่ก็น่าสงสาร ตอนนี้พวกเขาไม่มีบ้านให้อยู่ เพราะค้างค่าเช่ามานานหลายเดือน จึงเพิ่งถูกเจ้าของบ้านแจ้งความไล่ออกมา หนึ่งวันหลังจากนั้น แฟนหนุ่มก็มาเป็นพยานให้ เนื่องจากเห็นว่าหลักฐานไม่เพียงพอ ศาลจึงถอนฟ้องคาร์ลอตตา ทว่าทั้งคู่ก็ยังไม่ยอมหยุด เพราะออกไปได้ไม่ถึงสัปดาห์ พวกเขาก็ถูกจับกุมอีกถึงสองครั้งเนื่องจากทะเลาะกัน ดังนั้นถ้าอยากจะเปลี่ยนวิถีชีวิตจริงๆ คิดว่าควรจะเริ่มต้นจากการเลิกดื่มเป็นอันดับแรก เคสต่อไป แม้จะฟังดูน่าสงสาร แต่ก็น่าขำไม่น้อยเหมือนกัน เพราะเธอพิลึกกว่าคาร์ลอตต้าเสียอีก อีกทั้งการทำงานอันน่าฉงนของตำรวจอเมริกัน ก็ทำให้ยากจะเข้าใจได้ เธอมีชื่อว่า บริทานี ปีนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีลูกกับคู่หมั้นสองคน บริทานีร้องไห้ไปพลาง ถามเจ้าหน้าที่ไปพลางว่า ช่วยชาร์จแบตมือถือให้เธอก่อนได้ไหม หรือให้เธออาบน้ำก่อนได้หรือเปล่า เจ้าหน้าที่จึงตอบกลับไปว่า อยากให้ช่วยชงกาแฟ พร้อมกับเสิร์ฟแฮมเบอร์เกอร์ให้ก่อนเลยดีไหม เห็นได้ชัดว่าบริทานีถูกจับเป็นครั้งแรก สาเหตุก็ง่ายมาก นั่นเพราะเธอทะเลาะวิวาทกับแฟนหนุ่ม ทั้งสองต่างไม่มีใครยอมใคร หลังจากเถียงกันแล้วจึงได้เริ่มลงไม้ลงมือ สายตรวจที่ผ่านมาจึงเข้าไปห้าม แต่เนื่องจากบริทานีไม่ยอมหยุด เธอจึงถูกจับกุม ในเมื่อห้ามไม่ได้ก็จับมาเสียเลย สภาพห้องขังของอเมริกาก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ พื้นข้างในเต็มไปด้วยน้ำสกปรก และกลิ่นเหม็นต่างๆนานา แต่เรือนจำจะจัดโทรศัพท์ให้ผู้ต้องขังไว้ใช้ฟรี เพื่อติดต่อกับญาติ หรือบริษัทตัวแทนเรื่องเงินประกันตัว บริทานีต้องใช้เงินประกันตัว แปดหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบหก บาท เช่นเดียวกับคาร์ลต้า ถ้าจ่ายแล้ว เธอก็สามารถออกไปรอวันพิจารณาคดีข้างนอกได้ แต่ถ้าไม่ก็ต้องรออยู่ข้างใน บริทานีจึงต้องขอให้ครอบครัวช่วย แต่มือถือของเธอถูกยึดไว้และแบตก็หมด ดังนั้นจึงทำได้เพียงต้องใช้โทรศัพท์ที่นี่เพื่อโทรไปหาครอบครัว แต่ที่น่าแปลกก็คือ เธอจำเบอร์ของใครไม่ได้เลยสักคน
Right now, you're gonna get your fingerprints taken. After that, you're good to be bonded at any time.
How somebody's gonna bond me out, ma'am, and I don't have no number? How am I gonna call somebody to bond me out? I have a job. I got two kids. Like, what am I supposed to do, ma'am?
ช่างน่าสงสารเหลือเกิน แต่จำไม่ได้แม้กระทั่งเบอร์มือถือของแฟนและแม่ อันนี้ก็เหลือเชื่อจริงๆ ทว่าโชคดีที่หลังจากคุยกับเพื่อนผู้ต้องขังคนหนึ่ง ถึงได้รู้ว่าพ่อแม่ของเธอรู้จักคนผู้หนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นผู้ต้องขังคนนี้จึงโทรไปหาแม่ของเธอ แล้วค่อยให้แม่ช่วยติดต่อไปหาอีกคนหนึ่ง หลังจากอ้อมไปอ้อมมาอยู่พักใหญ่ ในที่สุดก็ติดต่อหาแม่ของบริทานีได้ ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง บริทานีก็ได้รับการประกันตัวออกไป ตอนนี้เธอเลิกกับแฟนหนุ่ม และกลับไปอยู่กับแม่ หวังว่าต่อไปเธอจะจำเบอร์มือถือที่จำเป็นได้ ความจริงแล้ว ไม่รู้ว่าตำรวจอเมริกันทำงานกันยังไง ในเมื่อเกลี้ยกล่อมให้เลิกทะเลาะไม่ได้ ก็จัดการให้เลิกกันในที่สุด จะจับคนก็ดูเหมือนจะเป็นแบบส่งเดช อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีคนที่ชอบถูกจับแบบส่งเดชเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายคนนี้ แต่ละวันที่อยู่ข้างนอก เขาจะเอาแต่คิดว่า เมื่อไหร่ตัวเองจะถูกจับเข้าไปอยู่ในเรือนจำ เขาไม่แฮปปี้ที่ถูกปล่อยไปเป็นอิสระ ไม่ได้ล้อเล่นนะคะ เรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้ต้องขังที่กำลังเก็บก้นบุหรี่ของคนอื่นขึ้นมาสูบรายนี้ มีชื่อว่าวิลเลียม เขาโสด อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา วิลเลียมเข้าออกคุกไปแล้วถึง สี่สิบหก ครั้ง ผู้คุมทุกคนที่นี่ล้วนแล้วรู้จักเขาดี ทุกครั้งที่พ้นโทษออกไป ก็จะคอยพูดแซวว่า เจอกันสัปดาห์หน้านะวิลเลียม แต่ก็มีเจ้าหน้าที่บางคนบอกว่า วิลเลียม อย่าทำแบบนี้สิ อย่ากลับเข้ามาอีกเลย ทำแบบนี้ฉันขายหน้านะ แต่ไม่กี่วันต่อมาก็ต้องกลับมาเจอกันอีกในคุก อย่างไรก็ตาม เวลาที่เกิดเรื่องหน้าขายหน้าขึ้น แค่เพียงคุณทำหน้าให้หนาหน่อย โดยไม่ต้องแคร์ แค่นี้เรื่องเสียหน้าก็จะกลายเป็นเรื่องของคนอื่น วิลเลียมกลับเข้ามาทุกครั้งด้วยเหตุผลเดียว นั่นคือพฤติกรรมไม่เหมาะสมเนื่องจากเมา ซึ่งโดยทั่วไปจะถูกตัดสินจำคุกประมาณสองเดือน เพื่อไม่ต้องอยู่ในเรือนจำ เขาสามารถเลือกจ่ายเงินประกัน หรือรับการคุมประพฤติแทนได้ แต่ทุกครั้งวิลเลียมจะเลือกติดคุก ทำไมนะหรอคะ คุณทายถูกแล้วค่ะ นั่นเพราะไม่มีเงิน เนื่องจากอยู่ข้างนอก เขาไม่มีงานทำ ได้แต่เตร็ดเตร่เร่ร่อนอยู่ข้างทาง อาศัยเงินที่คนทำบุญทำทานให้มาประทังชีวิต ซึ่งเหมือนกับนักโทษจำนวนมาก วิลเลียมโทษครอบครัวที่ทำให้เขาติดเหล้า โดยบอกว่าพ่อของตัวเองเป็นพวกขี้เมา ซึ่งส่งอิทธิพลอย่างมากต่อเขา และตนเองก็ถูกแม่ตามใจมาตั้งแต่ยังเด็ก ดังนั้นเมื่อเธอลาโลกไป เขาจึงไร้ที่พึ่งพิง ไม่ว่างานอะไรก็ทำไม่สำเร็จ มีเงินนิดหน่อยก็หาซื้อเหล้ามากิน จนต้องใช้ชีวิตเร่ร่อนข้างทาง อยู่นานถึง สิบแปด ปี แต่สองเดือนที่ติดคุก เขาไม่ได้แตะเหล้าเลยสักนิด สภาพร่างกายก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ อธิบายว่านิสัยติดเหล้าจนเลิกไม่ได้นี้ เป็นเพราะเขาใจไม่เด็ดขาดพอ ชีวิตในเรือนจำของวิลเลียมก็ไม่ได้ถือว่าเลวร้าย แต่วันนี้เขาดูไม่ค่อยดีใจสักเท่าไหร่ นั่นเพราะคืนนี้เขากำลังจะถูกปล่อยตัว ยิ่งติดคุกนานเท่าไหร่ สุขภาพของเขาก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้น ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหาร เพราะที่นี่มีอาหารให้กินฟรีสามมื้อ ได้น้ำอุ่นให้อาบทุกวัน มีห้องขังและเตียงสะอาดให้นอนทุกคืน แล้วยังเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ได้สัปดาห์ละสองครั้ง แต่อยู่ข้างนอกเขาไม่มีอะไรเลย แต่เมื่อถึงเวลาเขาก็ต้องออกไป เวลาตีสอง วิลเลียมจำเป็นต้องถอดชุดนักโทษที่สะอาด เปลี่ยนไปสวมเสื้อผ้าสกปรกเลอะเทอะของตัวเอง ในถุงกระดาษคือข้าวของทั้งหมดที่เขามี แม้วิลเลียมจะพูดว่าตนเองไม่อยากเข้าคุกอีกแล้ว แต่เมื่อออกมาเขาก็ดูหลงทิศหลงทางไปหมด ดึกดื่นขนาดนี้เขาจะไปที่ไหน วิลเลียมไปนอนที่ข้างปั๊มน้ำมันคืนหนึ่ง เมื่อฟ้าสว่างก็มองดูรถราที่แล่นผ่านไปมา ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปที่ไหนต่อ เพราะ สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา วิลเลียมอยู่ที่นี่มาตลอด ดังนั้นผู้คนในเมืองเล็กๆต่างก็รู้จักเขา บางคนนำอาหารมาให้กิน หรือไม่ก็บุหรี่สักมวนมาให้สูบ ช่วยซื้อเบียร์ให้กินหนึ่งกระป๋อง ผู้คนที่คุ้นเคยกันหน่อยก็จะให้เงิน แต่พอพ้นตาเขาก็นำไปซื้อเหล้า ก่อนจะวิ่งไปดื่มกินอย่างสบายใจในบริเวณป่าใกล้ๆ แต่เมื่อเหล้าตกถึงท้อง นิสัยของเขาก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
You cannot even imagine what I've been through. My father was an alcoholic all his life. He come home in a roaring drunk, roaring, you know, you know, like a roaring tiger. You know, one of those types of drunks. He will leave you no dew nor rain. You will not even see a piece of dew on a flower in the morning. You're not blind, you're not deaf, then wake up, smell the goddamn fucking coffee then. It's that simple. Don't piss me off either, because I ain't in the mood.
ทุกครั้งที่เมา วิลเลียมจะด่าพ่อยกใหญ่ แต่เขาก็รู้ดีว่าตัวเองกำลังเดินตามรอยเท้าพ่อ เขากลายเป็นคนที่ตัวเองเกลียดที่สุด ในเมื่อเราไม่เคยประสบพบเจอเหมือนกับที่เขาเคยเจอ ดังนั้นจึงไม่เข้าใจว่าการจะเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ยากเย็นแค่ไหน แต่ในวัย สี่สิบเจ็ด ถ้าหากเขายังไม่มุ่งมั่นที่จะแก้ไข เวลาที่เหลืออยู่ก็มีไม่มากแล้ว นี่จึงเป็นการเตือนทุกคนว่าการกระทำของเราจะส่งอิทธิพลให้กับคนรุ่นต่อไป และสองเดือนต่อมา วิลเลียมก็ถูกจับเข้าคุก ด้วยข้อหาเมาแล้วอาละวาด เหมือนกับที่ทุกคนคิด ได้กลับมามีอาหารกินครบทั้งสามมื้อ มีเสื้อผ้าสะอาดใส่ และมีเตียงอุ่นๆให้นอน สำหรับเขาแล้ว นี่อาจจะถือเป็นโชคดีก็ได้ แต่ขณะเดียวกัน มันก็เป็นเรื่องที่แสนเศร้า ต่อมาเรามาฟังเรื่องราวของอีกสองคนที่กำลังจะพ้นโทษ เธอมีชื่อว่า เวลมา อายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งถูกส่งเข้าเรือนจำเป็นครั้งที่หก สาเหตุก็เพราะขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ และใช้สารให้โทษต่อร่างกาย เธออยู่ในเรือนจำมา เจ็ดสิบแปด วันแล้ว พรุ่งนี้ก็จะได้พ้นโทษออกไป จากสิ่งที่เธอบอกคือ ตอนยังเด็ก แม่ของเธอติดสารให้โทษต่อร่างกาย จึงไม่เคยสนใจลูกสาว จนสุขภาพจิตของเธอไม่ค่อยแข็งแรง ต่อมาเมื่อเวลมาอายุได้สามขวบ ในที่สุดแม่ก็เลิกสิ่งที่ให้โทษต่อร่างกายได้สำเร็จ แต่เพราะสภาพแวดล้อมที่อยู่ ทำให้ในที่สุดเวลมาเองก็ติดพวกมันด้วยเหมือนกัน ผู้ต้องขังอีกคนที่กำลังจะพ้นโทษคนนี้ มีชื่อว่าชานตี ปีนี้อายุ ยี่สิบเก้า เธอเป็นลูกครึ่งอเมริกันผิวดำ ข้อหาของเธอก็เหมือนกับทุกคนที่ผ่านๆมา แต่แตกต่างตรงที่นี่เป็นการติดคุกครั้งที่สี่ของเธอ ชานตีอยู่ข้างในมาแล้ว สี่สิบห้า วัน พรุ่งนี้ก็จะได้รับการปล่อยตัวเช่นเดียวกับเวลมา สมัยที่ชานตียังเด็ก แม่ของเธอติดสารให้โทษต่อร่างกาย แต่ที่ซ้ำร้ายยิ่งกว่าก็คือ เธอมักจะถูกพาออกไป เกลือกกลั้วกับสิ่งเหล่านั้นด้วย จนชานตีได้สัมผัสกับมันตั้งแต่อายุยังน้อย แม้ภายหลัง เธอเองจะกลายเป็นแม่ แต่นิสัยเสียเหล่านี้กลับไม่เคยถูกแก้ไข ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับแม่ของเธอแล้ว ในบางด้าน ชานตีก็ดูย่ำแย่กว่าเสียอีก โดยทั่วไป เรือนจำจะกำหนดเวลาปล่อยตัวไว้ตอนประมาณตีสอง เมื่อถึงเวลา ผู้ต้องขังต้องคืนข้าวของของเรือนจำ และรับข้าวของของตัวเองคืน ขั้นตอนก็คล้ายกับตอนเข้ามา เพียงแต่ตอนออกไปจะตรงกันข้ามกัน โดยทั่วไปในตอนนี้ ผู้ต้องขังส่วนใหญ่จะดีอกดีใจ หลังเดินออกจากเรือนจำแล้ว ลูกสาวและน้องสาวของชานตีก็มารออยู่ที่หน้าประตู น้องสาวพูดแซวขึ้นว่า ทำไมอยู่แค่ สี่สิบห้า วันล่ะ เพราะดูเหมือนจะยังไม่พอ ควรให้อยู่ต่ออีกสัก สองถึงสาม ปี ชานตีจึงบอกให้เชื่อว่า นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอติดคุก ซึ่งน้องสาวเองก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน อีกด้าน แม่ของเวลมาก็มาถึงแล้ว รถยังไม่ทันจอดสนิท เธอก็พุ่งตัวเข้าหาทันที สองแม่ลูกกอดกันแน่น แม้เวลมาจะติดคุกซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ความรักที่แม่มีต่อเธอก็ไม่เคยลดน้อยลง สิ่งที่มีมากขึ้นคือความรู้สึกผิด เพราะโทษตัวเองที่ไม่ได้ดูแลลูกสาวให้ดีพอ หลังจากชานตีกลับถึงบ้าน แม่ของเธอก็อยู่ด้วย สำหรับสถานการณ์ของลูกสาวในตอนนี้ ตัวเธอเองก็ควรต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกัน ย่าของชานตีเดินทางจากเยอรมนี มาเยี่ยมเธอโดยเฉพาะ ตั้งแต่เล็กจนโต ชานตีรู้สึกผูกพันกับย่ามากกว่าแม่เสียอีก นั่นเพราะทุกครั้งที่เธอมีปัญหา ย่าจะเป็นคนเข้ามาคอยช่วยเหลือ และปลอบโยนอยู่เสมอ แต่เนื่องจากชานตีติดคุกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้ย่าที่แก่ชราขึ้นทุกวัน รู้สึกเสียใจมาก ตรงระเบียง เธอจึงเริ่มร้องห่มร้องไห้ และเกลี้ยกล่อมหลานสาว
Hard to get away from it? Is it what? How strong is that feeling to do it? Is it strong? Sometimes your body gonna shut down. Don't do this to yourself and your children. You want her to get clean too, don't you? Tell her. That's all she talks about is her mama. We can have a ball. We can go cruising again. We can go to Germany, you know. <laughs>
ผลสุดท้ายเป็นอย่างไร เพียงแค่สามวันให้หลัง ชานตีก็ทิ้งลูกสาวไปอีกครั้ง เธอแอบเข้าไปใช้สารให้โทษต่อร่างกาย ในโมเตลต่อเนื่องหลายวัน เมื่อแม่ส่งข้อความไปโน้มน้าวให้เธอกลับมาดูแลลูกสาวที่บ้าน ชานตีก็ตอบกลับมาง่ายๆว่า soon คิดว่าต้องรอจนกว่าเงินจะหมด เธอถึงจะยอมกลับ เห็นได้ชัดว่าการติดคุกถึงสี่ครั้ง รวมถึงการขอร้องของลูกสาวและย่า ไม่สามารถทำให้ชานตีปรับปรุงตัวเองได้ เมื่อเปรียบเทียบกับเวลมาที่ติดคุกมาแล้วหกครั้ง เธอยังน้อยกว่าอยู่ถึงสองครั้ง ตอนนี้เวลมาอาศัยอยู่กับแม่ เธอกำลังเตรียมตัวออกห่างจากสิ่งไม่ดี มาตินลูกชายวัยสิบขวบก็มาเยี่ยมเวลมา เนื่องจากแม่เข้าๆออกๆเรือนจำบ่อยครั้ง ตอนนี้เขาจึงพักอยู่กับพ่อ ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกก็เริ่มดูเหินห่าง ใบหน้าไม่มีรอยยิ้มที่เด็กวัยนี้ควรจะมี อาจจะเป็นเพราะกำลังใจจากลูกชายและแม่ เมื่อเปรียบเทียบกับชานตีแล้ว ครั้งนี้เวลมาดูดีกว่าเยอะ อย่างไรก็ตาม เมื่อมีแรงใจจากครอบครัว ภายหลังชานตีก็สามารถเลิกสารให้โทษต่อร่างกายได้ ไม่เพียงเท่านั้น ตอนนี้เธอถึงกับไม่แตะแม้กระทั่งแอลกอฮอล์ ปัจจุบันเวลมาได้งานเป็นช่างทาสี ส่วนการจะยืนหยัดได้นานแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของเธอ จากเรื่องราวของผู้ต้องขังทั้งห้าคน จะเห็นได้ว่าสภาพแวดล้อมในการเติบโตมีความสำคัญมาก เพื่อตัวเองและเพื่อคนรุ่นหลัง เราจึงควรอยู่ให้ไกลจากสิ่งที่ไม่ดี และส่งผลเสียต่อสุขภาพเหล่านั้น อย่าทำให้ตัวเองและคนรุ่นหลังต้องเศร้าเสียใจเพราะมัน เอาละค่ะ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถมาคอมเมนต์ด้านล่างกันได้ ถ้าชอบคลิปตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา ขอบคุณสำหรับกำลังใจและการสนับสนุนจากทุกคนเสมอมา ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ